ใช้ช่างรถนะ แล้วโทรให้เขาเข้ามายังอะนะ
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
แล้วโทรให้เขาเข้ามาให้ยัง เขาออกไปแล้วโทรให้เขาเข้ามา
ห้องสาบุญนะจ๊ะ
โอ้ย ตอนอยู่วัดบ่บอก
แล้วอยากกินอร่อยเย็นๆแล้วอ่ะ
บ่ได้ชื่อมาได้เอ็มร้อย
เด้เราอยู่
ถามนะมึงรู้หันโทรสบุญมายังสิดอก
โทรมาให้ย่างมาเราออกไปแล้วมา
<laughs> โอ้หอยรถกินฮอดบ่
แม่
โอ้
มีแนวอยากได้น้ำ
มีเรื่องอย่างไรน้ำ <laughs> อย่างนอกวัดนี่ นักอยู่บ่
บ่นักปานใดดอก
บ่นักปานใด
แม่น
โอ้
บ่นักแต่ก็นักใจจักหน่อยหนึ่ง
นักใจจักหน่อยนึงจังว่านักใจ
เอา อันของน่ะบ่นัก
เออ
แต่ใจจะนักจักหน่อยเหรอ
บ่ ใจเจ้าด้วยใจเฮา
ใจแค่แหละ
กราบสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสู่สุคนเนาะก็ยินดีต้อนรับช่องสบุญบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็มาพบมาพ้อในมื้อนี้ ตั้งสบุญเนาะ ก็อยู่เพื่อนของน้องหมวยคือเก่าให้พี่น้องเอ้ย พอดีทางสบุญ สิออกไปแล้วเนาะทางอ้ายเพิ่นลืมเพิ่นว่า ทางสร้างเพิ่นลืม มีเรื่องรบกวนให้ทางสบุญเข้ามาก่อนได้บ่เพิ่นว่าโดยเขาก็เลยว่ามีหยังเด้วะ เข้ามาหน่อยนึงแล้วว่าเป็นหยังเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปถามแล้วก่อนไว้พี่น้องเอ้ย กำลังสิออกไปเวียกไปงานคือเก่า โหทางแมงมวยก็หาเก็บ ขี้ดอกขี้เหงื่อ ฝนตกทรายก็เปียกไว้พี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่นก็เคิง สิ ก็สิได้สั่งทรายมาเพิ่มอีกนี่เนาะ ก็ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดอกใจดีอยากช่วยซื้อแห่ซื้อทรายก็สามารถติดต่อมาได้อีกพ่อพี่น้องแต่ว่าแห่ยังหลายอยู่ยังเหลือทรายแหละสิบ่พอ ใช่ ตัวนั้นบ่แม่นทรายที่เราใส่เนาะทรายเอาดินเข้าตัวนะ อ๋อ สองคนพอลูกเราสิได้เอาทางนะ น้ำอังเลยบัดนี้ทางนี้เนาะ โอ้บัดนี้ พักเป็นยัง แมงมวยช้าอยู่ที่เหนือบ่ ฮะ <laughs> เฮ็ดอะไรบัดนี้เอาไปใช้บัดนี้
ไปไว้
ไปไว้บ่หมูน้ำมวน
แม่น
โดย เราสบายดีป้าก้นบอกทับตีนให้แห้งแล้วเนาะ โอ้ โดย สบายดีมากลับมาบัดนี้ผู้เพิ่นเฮ็ดสิได้เอาเลย โทไวดีมา ของนึงนี่ก็ยังดิ่นปูนกันอยู่ เรียบคักบันยัง แบบว่าไม่ได้มีใครมาบอกกูนี่มึงนั่นเนาะต่างคนต่างเฮ็ดเอาไว้ โอ้ ทางหมอโจ้เราก็กลับมาวันนี้บ่ได้ถามแล้วเนาะกลับมาวันนี้เอา มีครูอยู่บ่หมอโจ้ ยังไม่ได้มีครูคือเก่า อ๋อหรือว่าอันแต่งออกแต่งงานบ่แม่นเนาะ เดี๋ยวเอาลูกไผ่มาต้อนพ่อบ่แม่นบ่
ไปกับพระยุดงบุญ
ฮะ
ไปกับพระยุดงบุญมา
<laughs> เอาได้เดี๋ยวท่านบ่ยอดได้บ่ยอดยังบ่มีลูกเลย เก่าซ้ำคนบ้านเฮาในซ้ำนี่นี่โอ้ยมีครอบมีครัวแต่ว่าทั้งบ่โจ้นี่ยังบ่มีคนถูกใจอยู่บ่ ยังบ่มีคนแบบว่ามันถึกสเปคแล้วเนาะ คุยไปเรื่อยๆเราอะ ไปไงเราอยากลูกไผ่อยากได้ลูกไผ่เดี๋ยวประจัก โอ้ ตุกเกียงคักเป็นยังบาดนี่ ไวรวดเร็วทันใจจวด คน ทางหลาเพิ่นเห็นหยังอันนั่นนะ สบายดี
ลาว่าสิไปเก็บยานะ
เก็บอยานางอยู่ไส เก็บไปขายบ่หรือว่ามาเก็บหน่อไม้ เก็บไปขาย โอ้ เก็บอยู่ป่าพู ไปคนเดียวนะ บ่ย่านบ่ วางเด้อ <laughs> ไปโอเคล่ะเดี๋ยวมันสิคำ
โอ้ยลืมน้ำลืมน้ำ
ผ่านแม่บุญไม่ได้มาบ่
เจ้าไหนเราขอมาก
อืม น้องมี อยู่เพื่อนคนเดียว หานึกว่าเก่งไหมหาพวกเก็บผักเก็บหญ้าขาย
ไม่ใช่หน้าไม่ขายวะ
เก็บหญ้าไปขายมีผักอย่างแน่นะเอาไปขายนะ
นี่อันนั้น
มีอันนั้น
เจ้าเนี่ยไปอัน ไปเก็บอันนั้นแล้วก็
ไม่ติ้วบ่พักกระโดนบ่
มือซื้อเนี่ยก็ไปเก็บ ผักแว่แล้วก็มื้อนี้ก็ไปเก็บยานะ
โอ้เอาไปขายตลาดพวก ได้เท่าไหร่เมื่อวานนี่
ว่ายังมาทันได้ขาย
ยังไม่ได้ขาย เอามาโฮมใหม่ป่ะอยู่ใช้ตอนนี้พักนะ มีผักอย่างไร
มีผักแหวน
มีผักแวน เก็บอยู่ใช้ผักแวนนะ โอ้ยอย่าไปเก็บอยู่ข้างคลองนะ <laughs> มันเป็นได้กินนะเนาะ โอเคไประวังนะนางเด้อเข้าป่าเขารอนผู้เดียว
เลยรับประกันบ่เป็นหยัง
รับประกันมาเป็นยังเขามาเล่นปุ๊บ ไป แต่ว่าเด็กน้อยรู้จักอยากทำมาหากินได้ว่าดีแหละ มีเงินมีซานนะก็ เห็นเพิ่นเก็บอะไรนะเก็บผักกระโดนเก็บผักกระมิกไปขาย
เก็บหาเก็บหาเยอะเยอะนะ
เก็บหา
เก็บหาเก็บซิปไป
เก็บหาเก็บซิป เพราะว่าอยู่ตัวคนเดียวเนาะแบบว่าเพิ่นมีกระปุกหรือว่ามีหยังแบบมีได้เท่าไรก็มันหยอดไว้
อยากเก็บสักหอม
แม่น ก็มีแม่เพิ่นก็ว่าอยู่ น้องมีนี่เป็นเด็กขยันแต่ว่าเสียที่น้องอยู่คนเดียว กะ นี่ก็ขึ้นกับส่วนตัวของน้องเพิ่นเนาะ ก็บ่หลายไปพี่น้องเอ้ย ถ้ามีหมู่มีหยังคือคนจักใดใครอยู่ เงินหลังมันง่ายอยู่คนเดียวเนาะโอ้ยอด <laughs>
น้องผมมาอยู่น้ำเนาะ
จักเรื่องส่วนตัวของเพิ่นจักเป็นจังใดเฮาก็บ่ฮู้ ก็แล้วแต่เพิ่นนั่นตนะ น้องเพิ่นบ่ อย่าสิมีเรื่องของเพิ่นนั่นแหละ โอ้ยใช้ขี้เหงื่อมาจูดแล้วบ่แม่มวย
ยัง
ของม่วงไผนั่นน่ะ
เขาไม่
โอ้ไผสร้างรถนะ แล้วโทรให้เขาเข้ามายังอะนะ
อยู่ไหน
ฮะ
อยู่ไหน
แล้วโทรให้เขาเข้ามาให้ยังเขาออกไปแล้วโทรให้เขาเข้ามา
พ่อสาบุญมาจ๊ะ
โอ้ยตอนอยู่วัดบ่บอก
เราอยากกินอร่อยเย็นๆแล้วอ่ะ
บ่ได้ชื่อมาได้เอ็มร้อย
ได้อะไรอยู่
ถามนะมึงรู้หันโทรสบุญมายังสิดอก
โทรมาเห็นยังเรามาลอกไฟแล้วมา
<laughs>
กินอร่อยเย็น
โอ้ หอยรถกินฮอดบ่
แม่
โอ้
มีแนวอยากได้น้ำ
มีเมียอย่างไรน้ำ <laughs> อย่างนอกวัดนี่ นักอยู่บ่
โอ้มันนักมาได้ดอก
บ่นักปานใด
แม่น
โอ้
บ่นักแต่ก็นักใจจักหน่อยหนึ่ง
นักใจจักหน่อยนึงยังว่านักใจ
เอา อันของน่ะบ่นัก
เออ
แต่ใจจะนักจักหน่อยเหรอ
บ่ ใจเจ้าด้วยใจเฮา
ใจแค่แหละ
<laughs> นักใจไปได้ติ เออ มียังนะอ้าย แต่ตกใจแท้เนาะ
ได้ แล้วก็ได้เงินได้คำอยู่แล้ว
โอ้โอ้ยโล่งใจไปหน่อยนึงคิดว่าเขาเฮ็ดหยังผิดใช่ดอก
ไอ้เนาะคิดว่าจะนักใจ
บ่แล้ว เขายังไงเจ้าเบิกอยู่เดี๋ยวนี้
ไปแต่ว่าเรื่องเงินคนนักใจแล้วก่อน
บ่เขายังไงอ้ายเบิกอยู่เดี๋ยวนี้ เบิกไปแล้วเชื่อใจอยู่ยังไงเอาเบิดผู้เดี๋ยวนี้ <laughs> ยำเทียอะไรแม่นยังได้ ไปมาชื่อไปชื่อมาหลดลงจกไปน้ำพอยังได้เงินช่างขาดบาทนี้ โอ้ยออกไปแล้วว่าเขามาหาแน่เราว่าคิดว่ามีหยัง คิดไออยากเบิกเงิน
โดย
เท่าไรไอ้
20,000ก็ได้
โอ้
พอได้ค่าน้ำมันนี่นะ
เอา20,000ก่อนเนาะ
โดย
โดย
ฮะ คนโทรมาเหรอ ไหน เบอร์ เบอร์กูนะ
ให้แม่น้องมวย สร้างแล้วว่าอยากเบิกเงิน จัก 20,000แล้ววะ
883 เออเขา
20,000
แม่น้องมันมีแต่10,000ในถุงนี่แหละ
ใส่จงมาลองดู
อยู่บ้านรถบ่
ตัวอะไร สร้างรถว่าอยากเบิกเงินนั่นละวะจัก20,000แล้ววะ
เลยแม่นบ่
ไม่เราเบิกในจัก 20,000
ติด ติดหนีไว้ก่อนเด้อมื้ออื่นก่อน
ติดหนี้เราจะเอาเมื่อเติมน้ำมันมาแรงนี่บืนบัดบ่มีเงินเติมน้ำมันมาเลยเนาะ
จะเอาอึ่งไปขายก่อนก็ได้
มาแล้วก็เต็กไอ้มาไปกาดอึ่งบ่
แม่มีอึ่งอยู่10ปลายโตในขุบนะ
โอ้แล้วสันเจ้าอึ่งไปขาย ฮะ อ่ะเนาะ ง่ายแต่โทรมาเดี๋ยวเบิกเงินก่อน20,000แม่งมวยมีอยู่10,000ตอนนี้เครียดเลยแม่งมวยสบุญบ่เครียดแต่ทั้งที่เครียด <laughs> โอ้ เป็นอย่างเนาะเพราะว่า เติมบอกน้ำมันชื่อกินแค่อยู่นะก็ชื่อ ระบบน้ำไอน้ำมันลงให้ลงหน้าได้สิหน่อยเนาะ แต่บ้านเขาเตรียมมาได้บ้านโอเคสันเนาะเขาไปหาเงินหายังให้ทั้งอ้ายเพิ่นก่อน โอ้ เรียบร้อยแล้วบ่อ้ายนี่ยังเหลือตัวรุ่มเลยเนาะ
ถ้าได้เครื่องนึง
อาจจะได้ครึ่งหนึง พวกกรีดได้พวกกรีดวงกบเลย
เอาตอนนี้เนาะ แห้งนี่ว่ะ
แห่งกรีดบ่ได้แล้ว
เออ
ก็ซิดเลย
แห้ง
ตอนเฮ็ดตอนนี้ แต่งงามสุดขี้ได้ก็มันอยู่ตัวนี้ตอนนี้เลย
ตอนนี้แหละ
งามตอนนี้แหละขี้ไล่ขี้ไล่เลย
แม่น
อยู่กับหอน
พี่ว่าตรงนี้ ทางอ้ายเราโทรมาแล้วว่ามีเรื่องรบกวนนักใจได้เราอ่ะคอยจะเครียดได้เติบกินมีเรื่องนักใจเรา
มันบอกเพราะว่าอย่างนี้ก็ได้ที่ผสมใหม่
บ่
มันลุมมันนั่นนี่ ตามมัน ได้บ่
พอดี ชี สิกอยไม้ก็พอดีนั่นเลยเนาะ
โกยมาก็ดำคู่สองคู่นี่นะ
น้ำคู่แล้ว
เลย อ่ะเจ้าได้ถือเงินถือข้ามมาอยู่บ่วันนี้
บ่ทันได้กดได้
ยังไม่ได้กดบ่
กดได้บ่ได้บ่รับปาก
บ่ได้เห็นฮู้ล่วงหน้าเหรอ
โอ้ออกไปได้โทรกลับไปกลับมาวะ มาด่วนเหรอวะ
เอาไปจับจูดเลยเนาะ
จับจูดเลยบ่ได้แจ้งล่วงหน้าวะ
โอ้ มันจะได้ไปกดก็ได้แต่แบบนี้
จะไปกดก่อนบ่ จำรหัสได้อยู่บ่
โอ้เนาะ
จำรหัสบ่ได้ใช่บ่จ๊ะ
จำรหัสบ่ได้ก็แล้วนะ
แล้วล่ะวะอยากขอเบิกก่อนครึ่งนึงไปไว้
มันแน่นอนเนาะ ใกล้ได้นี่แล้ว
เติมน้ำมันมานี่ได้เนาะ
แม่นช่วงนี้สิลงหน้าแล้ว
น้ำมันรถขี่ไปขี่มาแต่ละมื้อ
กี่รถจักรนี่แม่น
เลยเนาะ แต่ละมื้อ
สองมื้อ50โลได้
สองมื้อ50แม่นได้ก็บ่ได้ใกล้ปานใด
มันบ่ได้ใกล้เลย
ผู้
ยังดีแต่ทางดีหน่อยเนาะ
น้ำมันแพงนะมื้อเนี่ย
แม่นโอ้ย
6,000 เลยเนี่ย
50ได้แต่สองมื้อ
เติมล้านหนึ่งได้แต่47เนาะ47ลิตร
ล้านหนึ่งเนี่ยใช่ไหมเฮามาบ้านเพิ่นซิมนี่ได้อยู่3มื้อหรือ4มื้อ
เราคือมาแต่มาสวรรค์มาพี่นี่กลับขึ้นไปบ้านน้าแพงนี่บ่เกิน2มื้อ เบิดแหละ
ล้านหนึ่งสองมื้อแต่ว่าเฮามาแต่พี่หันได้อยู่4มื้อ
ล้านหนึ่งมาแต่แถวนี้ได้อยู่4-5มื้อ
บ่ได้แล่นมาปานใดเนาะ
แต่ว่าถ้าขึ้นพวกน้าแพงพุ่นนี่บ้าก็
ไปซั่นโอเคว่าต้องมีหาเงินให้อ้ายแล้วแล้วเฮาก็สิได้ขอกลับก่อนเนาะ
กดก่อนไหม
มากดเงินก่อนมาพี่เด้ออ้ายเด้อ
มาก่อน
โดยหากดเงินกดคำก่อน ใส่ได้นางเอกเฮา ฮะ ยัง
นางเอกเขาได้นี่
แม่น
พุ่นเลยบ่ขึ้นพุ่นเลยไปเอาได้บ่
อยู่นี่ก็ได้เนาะมันห่ม
เขายันว่าบอลได้ไงพวก
ไป อยู่ใส่ก็ได้เอาพี่ได้อ้ายเด้อ อย่าไม่นี่คือสิบ่ฮักติโอ้ยบ่ทงมี
ไปขึ้นไปไหม
ขึ้นทีละคน
เนาะ
ไปนึกว่าไปสิบ่นักไปนะไปก็สิบ่นักไป
อ่ะ
เมียน่ะ
บอกฮะยังมาตู้แล้วว่ายังก็กินนี่ มาตู้แล้วว่าอะไรก็กินนี่
ไอ้เมียก็เจ็บหนึ่งเมียก็แล้ว
เจ็บหนึ่งตายสอง
เจ็บหนึ่งตายสองเจ็บหนึ่งตายสองเหรอ
เจ็ดหนึ่งนะ
บ่
เดี๋ยวเราบอกเลขนะโมแม่นเนาะ เจ็บหนึ่งตายสอง
แม่น
ยิงปังเมื่อกี้นี่
ฮะสปริงบ่เบิดบ่กลับ
บ่เบิดบ่ครับบ่เบิดบ่ครับ เนาะ
เลขออกเลยเนาะ
เลขออกแล้วอันนี้
เออ
นี่
โอ้ทางไอ้เอเห็นเงินปานนี้ก็บ่อยากหันมาแน่บ่
บ่อยากเห็น
สิให้แต่รถได้นี่แบบนี้
เนาะนี่น่ะชงซองเลขงวดนี้
ตกทอง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20โดยอ่ะให้รถ
เออ พอแล้วกันเนาะ มาทางนี้ก็ได้อย่ามามันฮ้อนทางน่ะ
ขอมาทางนี้แป๊บหนึ่ง โดย คือเฮา
เปียกวัดเปียกอะ
เปียกเลย
โอ้ยฮ้อน
แม่เฮากับขนาดประเทศเบียดยังเปียกหมด
ฮ้อนฝนสิตกอีกแล้วมื้อแลงนี่เบิ่งข้างล่าง
คือ
บ่ตกดอก
ไปก่อน 2 มื้อเนาะไอ้เนาะ
แม่นบ่
โดย
โดยยังเหลือเท่าได้เฮาบัด
เหลือสองคือ
เหลือสอง
เรียกซองคือเก่า
ไปสองยังเหลือสองคือเก่าเอาเลย
โอ้เนาะ
ยังเหลือสองคือเก่าอยู่
ไปซองน่ะยังเดือซองอีกอยู่
ไปสองเหลือสอง
ป้าเธอ
โดยอ่ะนับมึงด้วยแม่งมวย
นับเบิ่งก่อน
นับมึงดูเพื่อมีบุญวาสนาได้จับเงินหลายจัก
โอ้ย โดยได้จับในอ่ะมีแห้งอ่ะขวัญเขาได้ขวัญเงินขวัญคำเด้อโดยขอบคุณขอบคุณเงินคำ
เออเพิ่นเพิ่น เพิ่น
ให้หลดเลยเด้อ
เออแล้วแต่เจ้า
บ่นับอีก
เอาบ่นับบ่ซะ
บ่นับเลยบ่นับ
นับมึงด้วยไอ้ มานับคักอยู่ได้เฮากะ
เนาะ
มีเรื่องหนักใจนิดนึงเหรอวะ
เออ
มีเรื่องอย่างนี้หนักใจเหรอ
โอเค
โอเค
ครบเนาะ
ครบเลยเลย
ครบแล้วจะจาก
ครบแล้วอย่าเลิกใช่ไหม
<laughs> โอ้ยเลิกก็
ครบแล้วอย่าจาก
เลิกกับจากกันคือชิแม่นั่นเดียวกันแหละ
เอินพอจากก็คือสิไปให้กันบ่
เออ
โดยอ่ะสเนาะทางไง พอถ่ายรูปอ้ายแล้วก็แม่นหมวยแป๊บนึงเนาะก็ยังญาติ
ไอ้เอ้ยเอาหัว
เนาะ เห็นเจ้า
ให้เคินอยู่เขาบอกกล้าเจ้าเงินบาท
เห็นเจ้าให้จับเงินก็ย่านบาดนี้
โ
ให้
จน
อเคขอบมุกกับใจเนาะมีแต่ยัง
ย่านนะตอนนี้
เลย
เหลืออีกครึ่งนึงแหละทางอ้ายแล้วเห็นแล้ว
เออ
แต่ว่า ไอ้เบิกเบิดก็ได้ว่ะยันเหี่ยวอ่ะ <laughs> บ่ได้หรอวะ
ว่าจะให้ว่านั่นอยู่เดี๋ยวนี้ ว่าจะบอกว่าเราเอาอีกจักหนึ่งอีกบ่
ประมาณอีก30 มื้อที่แล้วแหละ
โอ
เออ้นี่
อีก30 มื้อ
เทพื้นเทอย่างนี้ก็ห่วยเนาะ
เฮ็ดพื้นกับมือเดียว
เทพื้นติดบานนี่ก็โอ้ยบานนี่
หลายคน
นะติดบันที่จะบ่ได้
เลยขึ้นนับแต่ตัวคุดห้องน้ำหมดเลยนะ
โอ้
ตัวขึ้นนับหมดเลยนะ
สุดนัก
แม่นนะตัวนั้นยัง ขุดของน้ำนี่ก็บ่แม่น
แต่ว่า
กี่หลายมือเติบอยู่จัก
พื้นมันนี่
บ่มือเดียวก็แล้ว
มือเดียวบ่
แต่ว่ายังดีแต่ว่ามันเป็น
อืม มันฝนตกใช่ไหมมันอ่อนอยู่ดอกมันเนาะ
ใครอยู่เนาะ
แต่ว่าทินแถบนี้ยังอ่อนอยู่
แม่น
พอขุดลงไปแล้วอ่อน
ฝนมันตกใช่เลยเด้
เมื่อวานขุดอยู่บนนี้เอาน้ำมาเลย
ขุดอยู่พุ่นบ่
ขุดคุม
ขุดอันสร้างอันนั้นขุดอยู่สร้างเตี้ยขุดอยู่เฮือนน้องมูน่ะเอาน้ำมาไว้นั่นก็เนาะ
แม่นมาไว้กัน
ขุดลงไปแล้วก็น้ำเทมาไว้ก่อนแล้วว่ะ
มันเป็นกีดคลอง
มัน
แก้ว ผักเลยเนาะ
อืม เออขี้ได้งามก็ยังตอนนี้แหละ
แม่ มันแห้งมัน
มันแห้งได้นี่หัว
เอาผ้าเช็ดลูกแก้วเอา เจ็บแม่งวยให้เราขึ้น
โอ้ยเสียแต่ตัวนี้มาแล้ว มันแห้งมันบ่ได้นะ
มันแห้งแล้วมันก็ยากแน่นอนเนาะ
เสียแห้งมันยาก ขีดแล้วกัน มันไม้ไปน้ำหมดแล้ว
มันเอิ้นอะไรนี่รูปร่างตัวนี้นะกาหัวใจด้วยยังนี่ มุมสามเหลี่ยมบ่สี่เหลี่ยม
สี่เจ๊
สี่แจ
ดีเจเด้
เออ
สลับตัดเลย
เออ
นั่นเด้
มันเป็นสี่
เอาไว้สี่เจ
หูกระลาม
เออ
ดีเจกระลามตัด
เออ ได้คลิปมาก็เรียบร้อยแล้วเนาะ
เพื่อสิได้เป็นรูปร่าง
เออ มือนี่ก็
เป็นสร้างนี่ทำใจบ่เย็นก็บ่ได้อีกได้เนาะ
นี่ก็บ่งามแล้ว
บ่งามอีก เบี้ยวละ
เพิ่นสิมีสร้างเฮ็ดงามเฮ็ดสิได้บ่
บางคนคือทางสบุญนี่บ่ฮู้แต่ว่าบัดผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นฮู้กว่าเฮาอีกเด้ เที่ยงตรง บ่ตรงเนาะ แต่ว่าเบิ่งได้ คือว่าคัก ฉาบข้างนอกนี่อีกประมาณจักมื้อนี่ไอ้
3 มื้อ
มัน3 มื้อบ่รวมมื้อนี้บ่ โอ้
ว่าแล้วมันก็สิได้แยกไปพูดอยู่เลยเด้บัดนี้
แยกไป
ได้ต้องไปพูด3มาที่3
แต่ว่าไฟชี
ตัวนี้แน่
ไผสิอยู่นี่หรือว่าไผสิไปพูดบ่อื่นจะเพิ่นได้เนาะสิฮู้
แต่คอยจะไปพูดแล้วนะ
ถ้าได้มากก็สิแวะเอาน้ำก้อนไปฝาก
ได้นะแม่ไว้แล้วนะ
ฮะ
แล้วว่าสิเอาเชือกหาผูกกั้นไว้แถวนี้นะ
<laughs> น้ำมวยไปดิ มือแม่น้ำมวยว่าเชียวเนี่ยก็
ว่าสิเอาเสื้อผูไว้หมองละมุมละมุมแต่ละคน
เจ้าฮู้ว่าแม่น้ำมวยเช็ดเมนูหยังให้สร้างกินมื้ออื่น
ว่า
เฮ็ดเมนูหยังก็
ปนอึ่ง
โอ้โห โอ้ คนเดิน
เออเมื่อกี้นี้ไอ้แอร์เราจนว่าเอากล้วยเหรอวะ
ต้มยังไงน้อยเนาะต้มชั่วเนาะ
เออ
แนวอื่นก็กินบ่ได้วันๆนี่
ยังเหลือแต่
เออ เดี๋ยวปนอึ่งโอ้ยผมเมื่อกี้นี่ข่อยนั่งอยู่แล้วยันแม่น้องมวยว่าสิปนอึ่งมาชูช่างกินได้ <laughs> เราเอากล้วยเหรอวะ <laughs> ตั้งแต่เกิดเราจะได้เคยได้ยินเหรอวะ
โอ้ต้มชั่ว
อ่ะใช่ไหมหมอจะมานี่เจ้าสวัสดี
โดย
ไปยืนอยู่ห่มพุ่นก็ได้ปะ แต่เจ้าขอบคุญขอบคุณเงินที่สร้างเพิ่นเบิกไปเมื่อนี้แหละ
เอ้ย
<laughs> คือไปไกลได้เลย
ฮะ และ ป่นอึ่งมันก็แซ่บอยู่ได้ป่นอึ่ง
เคยป่นบ่
โดยแม่น้ำมวยค่อยป่นต้มเปื่อยๆแล้วก็ลอกนางออกกะป่นเป็นโตเลย
บ่เคยกิน อ๋อแม่น้องหมวยสิทำเมนูให้ช่างกินป่นอึ่งบืน
โดย
อย่าไปเฮ็ดได้ มาช่างบ่กินน้ำมันน้อยใจเนาะ ต
ต้มเอาก็ได้โดย้
มเอาเอาล่ะเนาะ
ต้มเฮ็ดแจ่วให้เพิ่นก็ได้
นั่นก็ไปกินโลด นั่นแหละ ซาบ่นี่เมื่อกี้นี่ จะเอาเงินไว้เจ้าซื้อน้ำก้อนให้สร้างมื้ออื่นเพราะว่าเพื่อเฮาสิมา
โดย
คือเฮาก็สิให้เจ้า ไปซื้อ และแม่หมวยเอ้ย อ่ะอันนี้ก็ ให้เจ้าไว้ซื้อน้ำเกาะน้ำก้อนมาให้สู่สร้างกินมื้ออื่นเด้อเพื่อเฮามายังบางมื้อเฮาก็บ่ได้มา
โดย โดย
มื้อมามื้อบ่มื้อใดบ่ได้มาก็โทรบอกเจ้าหั่นแหละ
กะมื้อใดโทรบ่ได้กะโทรศัพท์อยากเพแล้ว เพราะว่าโทรศัพท์มันเป็นแบบ มันออกสีแดงๆมันเป็นแบบหน้าจอมันสิเสื่อมละโดย
หน้า
โทรศัพท์แม่นางมวยโดย
จอเสีย
แม่นางมวยบอกสบุญไว้เพื่อว่าโทรหาบ่ได้เพราะว่ามันหับยาก
ต้องไปเปลี่ยน เพราะมันเป็นน้ำเกลือกับหน้าจอ
โดย
ต้องไปเปลี่ยนหน้าจอแพงได้เปลี่ยนหน้าจอ เปลี่ยนหน้าจอมันล่างหน้าจอนี่แพง
โทรหาบ่ได้ก็คือโทรศัพท์เพ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวสิโทรถามช่างเอา
ของ โดย
ว่าโทรบ่ได้กะวันนี้พอดีเฮาออกไปข้างนอกได้ทั้งช่างรถเพิ่นโทรเข้ามาเนาะเพิ่นมาอยากขอเบิกเงินก่อน
โดย
20,000 บาทก็ยังเหลืออีก20,000เด้อ
โดย
ไข่เทือนเจ้านี่แหละ บัดนี้เงินที่เฮาจ่ายไปเมื่อกี้นี่20,000 บาทกับเงิน100,000นี่ก็เป็นเงินของทางพ่อใหญ่ใจดี
โดย
ที่เพิ่นได้สุดซอยจ้างค่าสร้างเฮ็ดเฮือนให้เจ้านี่แหละ
โดย แม่นางมวยก็ขอขอบคุญขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีเด้อโดย ให้มาส่ำใดขอให้ไหลคืนหาพ่อร้อยเท่าพันเท่าขอให้พ่อสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงขอให้พ่อมั่น ขวัญยืนไปทั้งใต้ทั้งเหนือก็ขอ ให้มีคุณพระคุณเจ้าคุ้มครองพ่อขอให้เดินทางปลอดภัยขอให้พ่อสุขกายสบายใจในครอบครัวเฮือนซานขอให้เจอแต่สิ่งดีๆเด้อพ่อเด้อแม่น้องมวยก็ขอขอบคุณขอบคุณผู้รักผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนที่ยื่นมือเข้ามาซอยแม่น้องมวยก็ขอให้ทุกทุกท่านพ่อแต่เงินแต่คำร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเด้อพ่อแม่เอ้ยขอขอบคุณขอบคุณหลายๆโดย แม่น้องมวยก็ขอแต่มีแต่มือ10 นิ้วแหละขอบคุณขอบคุณพ่อแม่หรือพ่อใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนหรือว่าทีมงานสายบุญหรือว่า เอื้อยบุญก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆโดยเอื้อยบุญก็ขอให้พ่อแต่ความสุขความเจริญมีแต่เงินแต่คำเอื้อยเด้อคิดสิ่งใด ขอให้เอื้อยมุ่งมั่นสมปรารถนาขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงอยู่มั่นขวัญยืนขอให้ลูกเอื้อยบุญก็เป็นคนดีใหญ่มากขอให้เป็นเจ้าเป็นนายเด้อเอื้อยบุญเด้อโดยขอให้น้องพิงอยู่ดีมีแฮงโด
โอ้ย สาธุเนาะ โดยเจ้าก็คือการแนะเบิ่งลูกเบิ่งเต้าดีๆระวังลูกมาแต่หำแต่เฮียนเนาะ
ย โดย โดย
อันไหนไอ้ เบิ่งสิฝากมือให้น้องมวยก่อน แต่ก็เงินใบควย <laughs> อันนี้หันผักให้น้องมวยไปชื่อน้องเฮียนเด้อตัวแสนหนึ่งหันเจ้าเก็บไว้
โดยขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อ
โดย วันนี้หันจากที่พ่อใหญ่ใจดีกับมีแม่เปลี่ยนเนาะเพิ่นได้ชดซอยเรื่องที่ผ่านมาแหละก็ขอบคุญขอบคุณแม่คือกันแล้วก็ขอบคุญขอบคุณทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ตั้งแต่เริ่มต้น
โดย
ตั้งแต่ซื้อดินซื้อดอนหมดทุกสิ่งทุกอย่างไปพี่น้องเอ้ย
แม่น้องมวยก็ขอขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุคนพ่อใหญ่ใจดี ที่หลายๆอย่างที่ยื่นมือเข้ามาซอยแม่น้องมวยก็ดีบกดีใจหลายสิภรรยาเป็นคนที่ทำให้มันดีที่สุดโดยก็ขอบคุณขอบคุณแทนน้องมวยที่ผู้ใหญ่ฮักแพงน้องมวยเมตตาน้องมวยโดยแม่ก็ขอขอบคุณขอบคุณแทนน้องเด้อที่น้องบ่ได้มาก็ไปหำไปเฮียนก็บ่ให้พ่อแม่ว่าน้องมวยโดยเพิ่นก็อยากมา
บ่เพิ่นก็ฮู้อยู่บ่นั่นเพิ่นบ่ว่าดอกตัวนี้
ขอบคุณเบิดสุขุสุคนแม่นางมวยก็โดย อยู่ในใจเสมอแม่นางมวยก็บ่เคยลืมบัวลืมคุณเพิ่นก็คิดอยู่ที่ผ่านมาก็สิ่งใดผิดพลาดประการใดก็แม่นางมวยขอโทษขออภัยมื้อใดมาบ่ทันก็อาจสิค่าเวียกในน้อยหนึงก็ไปหันไปนี่โดยก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่หลายๆเด้อโดย
ก็บ่ว่ากันหาซะวันนี้เฮาสิกลับก่อนมีแต่ว่าทางอ้ายเพิ่นไก่บ่าอยากได้แม่แป้นจักหาแผ่นมาตีข้างๆอันเฮือนครัวแหละทางเบิ่งถ้าว่าได้เข้ามาบ่เอิญก็สิซื้อมาไว้ก่อนแล้วก็โทรส้วม
โดย
มีอย่างที่ว่าเฮาแต่ว่าอันทอนี่ใหญ่นั่นร้อยเพิ่นขุดก่อนจังสั่งมาได้เพิ่นเอาลงซอยเลย
โดย
ทอใหญ่นะ วันนี้ก็เฮือนซ่านของเจ้านี่ก็สิได้อยู่ประมาณสาบเทพื้นแล้วก็ติดบานประตู
โดย
แต่ยังบ่มีงบติดกระโดกกระโดตัวนั้นแหละ
ซำนี้ก็แม่นางมวยก็ดีใจหลายแล้วขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่เบิดสุขุสุคนแล้วโดยได้ซำนี้ก็
ได้สำนีไปเอาไปก่อนเนาะแม่หมวยเนาะพอมีหม่องชนหม่องเศร้า
ก็ดีอกดีใจหลาย คือสำคัญกับขอบคุณขอบคุณไอ้บุญหลายๆเด้อไอ้บุญเด้อขอให้เอ้ยมีแต่เงินแต่ทองหลั่งไหลเข้ามา
เล่นน่ะมีอยู่เงินในกระเป๋า
ขอให้บุญมีแฮงเด้อ
โดยสาธุไปจะไปป่านนี้พุ่นก็สิมาอีกว่าจักป่านนี้เนาะ และประมาณอีก3 มื้อทั้งสร้างเพิ่นว่าทางนอกนี่3 มื้อแล้วก็เพิ่นก็สิเทพื้น
โดย
เทพื้นเทใน เทพื้นอยู่นั่นแหละโบกข้างในค่ะ เทพื้นก็ประมาณมื้อนึงแล้ววะ
โดย
แล้วก็ติดบานประตู สิได้ ติดบานประตูแล้วถ้าว่าบ่มีงบต่อไป
เตรียมมือเราได้
ทางในรถบอกนะ
ฮะ
เทพื้นน่ะเกียร์มือได้แล้ว
เตรียมมือ เตรียมมือมือค้ำมือคูณเลย
งามยามดีแล้ว
โดยไปซะโอเคไอ้เฮาสิกลับก่อนเด้อคือฟ้าฝนสิมาอีกซำเนาะ
ผมคึม
คือคึมๆมาอีกแล้วบัดนี้เพิ่นได้พังเบิ่งถ้าว่า
ให้นะจักว่า
บ่ได้มาบ่ได้ไปทางใดบ่อื่นสิเข้ามาพี่อีกบ่อื่น
ฝนตกยังไงนี่
โดย สั่งเพิ่นสิแยกกันไปให้อยู่ทางใดก็ถ้าได้มาก็สิแวะไปเยี่ยมไปยาม
อยู่นี่มาเติมไปท่าคุ้มน้ำเต็มเบิดคุ้มน่ะ
<laughs>
สุดแห้ง
โอ้ ทางช่างเพิ่นเช็ดลูกแก้วไปเลย เกลี้ยงคักปานหยัง
แห้งครับ ใน
ยังคัก พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ทางสบุญที่ได้เงิน เอาเงินจ่ายให้ทางช่างรถ ช่างเอเพิ่นก็เป็นเงินของทางพ่อใหญ่ใจดีเนาะ อยู่ทางต่างประเทศเพิ่นแหละ ทางสบุญก็ต้องขอบบุญขอบคุณพ่อใหญ่ใจดีหลายๆ เด้อ ขอให้พ่ออยู่ดีมีแฮง สุขภาพร่างกายแข็งแรง แข็งแรงเด้อพ่อเด้อ ขอให้พ่ออามันอายุมั่นขวัญยืน โดย แล้วก็ขอบบุญขอบคุณทั้งแม่เปียน หรือว่าแม่แสนดี แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆ ท่านที่ผ่านมาทางสบุญ ก็ให้อยู่ดีมีแฮง โดย สำหรับคลิปนี้ขอลำลาพี่น้องไปก่อน ขอกล่าวว่าสบายดี สบายดี